สิยัง เมื่อวานนี้ผมมาถึงนี่แหละ แล้วผมก็เห็นหินทางนี้ จำไม่ได้ว่าเคยมาหรือเปล่าแต่ลุงภูผาน่าจะเคยมาแต่ถ้ามาออกไปมุมโน้น วันนี้ก็เลยให้หิ่งห้อยน้อยพามาดูว่าบริเวณนี่ ที่หัวนาตะกุดนี่ มันจะมี แหล่งตัดหินซ่อนเร้นอยู่ไหม ไฟไหม้ เลยมองเห็นชัด แล้วก็ถ้าบริเวณที่ไฟไม่ไหม้ แดดมันร้อนอย่างแรงบ้านนี้ ดู ใบไผ่ แห้งลงเลยนะ ก็เลยต้อง ขอมาดูให้เห็นกับตาซะ แล้วถ้าหากวันใหม่ผมจะขึ้นไปตรง ลาดบก ว่าถ้าหากว่าเจอแหล่งตัดหิน ที่เอาขึ้นไปสร้างปราสาทขอมสร้างปราสาทภูเพกอยู่ข้างบนน่ะ ก็จะเป็นแหล่งตัดหินใหม่ที่ค้นพบใหม่ ส่วนมากคนมักจะไปดูแต่ว่าท้ายปราสาท ทางทิศตะวันตก ภูเขาหมดตรงนั้น ไปนับปริมาณหินที่ตัดแถวนั้นน่ะมันจะพอสร้างปราสาทภูเพกได้ยังไง มันมีพออเจาะเนี่ย เพราะนั้นมันต้องมีที่อย่างที่อื่นที่ขนมา เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันถ้าเทวดาจะให้เห็น ก็จะเห็นแหละ ผมเชื่อเรื่องนี้นะ ถ้าหากว่าไม่ ถึงเวลาเจ้าที่เขาไม่ยอมเปิดให้ ยังไงก็ไม่เห็น ถ้าเห็นมันเห็นมาห้าสิบปีที่แล้วแล้ว อันนี้มันมาโผล่ตอนที่ พี่สันกับคณะของ พวกเรามาหากันนี่เอง ไปลองไปดู